ครับ วันนี้เฮามาต่อค่าวนะครับ มาได้ไปหลายวันนะ 8-9 วันแล้วนะครับ ก็ได้ไปอยู่สองบาทกับสองวรรคนะครับ ก็มีอยู่ว่า เรื่องปากต๊องมาก่อนใผๆ ปัจจัยนาอาหารเน่อเจ้า กับว่าของแถมมาแอมกับข้าว เซาะหาบ่เบายากแต๊ ซื้อเป๋นถุงแป๋งกิ๋นบ่แป๊นะครับ มาทีนี้แหละครับ วันนี้เฮาจะเอาสองวรรครวดเลยนะครับ เดิมทีนี่หกกำหรือห้ากำนี่มันจะเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ มันเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ ก็โบราณเปิ้นก็เขียนติดๆ ติดๆ กั๋นนะครับ บ่าเดี่ยวนี้ก็เฮามาเขียนกั๋นแยกหื้อหันเด่นชัดนะครับ ว่า อ๋อ มันจะง่ายต่อปัจจุบันนะครับ ในบาทตี้ 2 และตี้ 3 นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีห้า มันจะมีสี่แล้วก็สอง สี่แล้วก็สองนะครับ เห็นไหม หรือสามและสองเนี่ยนะครับ มันจะมีสองกำสุดท้ายเนี่ยนะครับ อันบาทตี้ 3 นี่ก็เหมือนกั๋นนะครับ แต่เสียงลงมันจะบ่เหมือนกั๋นนะครับ ในบาทตี้ 3 นี้ มันจะต้อง ในวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย มันจะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ โบราณเปิ้นก็บ่เน้นหื้อสัมผัสกับท้ายวรรคตี้ 2 นี่นะครับ บางทีมันเป๋นเสียงตรีต๋าย มันก็สัมผัสบ่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เปิ้นจะเอาเสียงโทพิเศษนะครับ ต้องเอาเสียงโทพิเศษนะครับ นะครับ และสำหรับสองตั๋วสุดท้ายนี่นะครับ ในค่าวท่านพญาพรหมท้าวสี่บทเนี่ยนะครับ ก็จะลงด้วยเสียงสามัญนะครับ และรองสุดท้ายนี่ก็จะลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญเท่านั้นนะครับ เต้าเอี้ยนะครับ วันนี้เฮาจะแต่งต๋ามแบบค่าวของท่านพญาพรหมนะครับ ค่าวสี่บทนะครับ ซื้อเป๋นถุง แป๋งกิ๋นบ่แป๊ ทีนี้เราก็ลงเสียงโทพิเศษนะครับ หลาย หลาย หลายนะครับ หลาย หลายนี่ก็บางครั้งเปิ้นก็จะใจ๊หางละอี้ก็สุดแล้วแต่จะเขียนกั๋นนะครับ เฮาก็บ่ว่ากั๋นนะ หลายอย่างอี้นะครับ หลาย บางคนเปิ้นก็ใจ๊หางละอี้กับหลายอย่างนะครับ อย่าง อย่างเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ อย่าง มันก็ใจ๊ตั๋ว อย นะครับ ตั๋วอะกับตั๋วยะเนี่ยนะครับ ผสมกั๋นหื้อเป๋นตั๋วยะนะครับ ตั๋ว อย นะครับ อย่างนะครับ อย่าง อย่าง หลาย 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 ใจ๊ละน้อยอี้ก็ได้นะครับ บ่ต้องเป๋นหางอย่างนี้นะครับ หลายอย่าง หลาย หลายหม้อ หม้อเสียงโทพิเศษนะครับ หม้อ หม้อ หันก่อ เสียงโทพิเศษนะครับ มีนิคหิตนะครับ ไม้ก๋างมนเนี่ยนะครับ อย่างนี้นะ เติมไม้ขอจ๊างไปกับไม้โทนะครับ เนี่ย มันมืดหน่อยก็ยกขึ้นไปข้างบนนู่นนะ หลายหม้อ หันก่อ ลงเสียงโทพิเศษนะครับ บังคับได้แล้วนะครับ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องมาสัมผัสกับแป๊ เอ๊ะ ถ้าสัมผัสได้ก็ดีนะครับ แต่บ่สัมผัสก็ได้นะครับ หลายอย่างหลายหม้อ สองกำสุดท้ายนี่นะครับ สองกำสุดท้ายนี่จะต้องโดย กำรองสุดท้ายนี่เสียงจัตวาหรือสามัญนะครับ ในค่าวของท่านพญาพรหมโวหารนะครับ ท่านมีสองเสียงนี้เต้าอี้นะครับ แล้วด้วยลงด้วยเสียงสามัญนะครับ มันเกี่ยวกับก๋านจ๊อยนะครับ ถ้าลงด้วยสองเสียงนี้แล้วก็ต๊ายลงด้วยเสียงสามัญเนี่ย มันจะจ๊อยง่ายนะครับ มันจะจ๊อยในทำนองโบราณนะไปได้นะครับ ในทำนองป๊าวก๋วยใบ ในทำนองวิงวอนอย่างหมู่นี้นะครับ ก็มันจะจ๊อยไปได้ดีนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ลงกั๋นได้หลายเสียงนะครับ ก็แตกกั๋นไปนะครับ แต่ก็บ่ใจ้ว่าบ่ได้นะครับ มันก็ได้เหมือนกั๋นนะครับ เพราะว่าสุดแล้วแต่จะเขียนนะครับ แต่ครั้งนี้เฮาเขียนโตยท่านพญาพรหมนะครับ หลายอย่างหลายหม้อ หลาย หลายก็เสียงจัตวานะครับ หลาย หลายเพลง หลายเพลงนะครับ เพลงที่เฮาใจ๊ตั๋วปะแล้วครับ อันนี้มันเป็งอะครับ เป็งนะครับ เพลงนะครับ เพลงก็ใจ๊ตั๋วพะนะครับ หันก่อ ใจ๊ตั๋วพะเลยนะครับ เพลงนะครับ เพลง หลายอย่างหลายหม้อ หลายเพลง หลายเพลงนี่มันก็อย่างว่านะ อันนี้มันเป๋นกำบทกวีบ่ได้นะ หลายเพลงก็คือ โอ้ จะต้องซื้อพริก ซื้อเกลือ ซื้อปิ๊ โอ้ มันย่อยมือนะครับ หอมเตียมหอมบั่วอย่างนั้น มันย่อยมือ หลายเพลงนะ เปิ้นฮ้องว่าหลายเพลงนะ อันนี้นะ มาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ก็คือก๋านตี้ ยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นนะครับ เพื่อสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นก็หยวนกั๋นไปนะครับ หื้อไปตางแบบภาษาไทยนะครับ หลายนะครับ ตั๋วหะนะครับ ยืมตั๋วหอหีบ ตั๋วละเนี่ย หางละหรือละน้อยก็ลอลิงนะครับ ไม้ก๋านะครับ สระอานะครับ ตั๋วยะ หางยะกับ แม่หลายนะ ได้หลาย แม่หลาย หลายอย่างนะครับ ตั๋วยะนะครับ ตั๋วยะนี่ต้องเอาตั๋ว อย มาปรับเทียบนะครับ เนี่ย อันนี้คือตั๋วยะนะครับ หันก่อ ยะ อย่างนะครับ ไม้เยาะกับไม้เอกนะครับ ไม้ก๋า สระอานะครับ ตั๋วงะ งองูนะ หลายอย่าง หันก่อ หลายอย่าง หลายนะครับ หลาย หลาย หลายหม้อ หม้อ ตั๋วหะนะครับ หอหีบนะครับ ตั๋วหางมะนะครับ มอม้านะครับ ไม้ก๋างมนนี่มาเอามาแล้วนะครับ นิคหิตนี่นะครับ หม้อนะครับ หันก่อ มีก๋านบูรณะกำศัพท์ไปตวยนะครับ เพราะว่าเอาก้ำไม้โทนี่ก็มาผ่อแล้ว อันนี้อะกัญญ่อนนะครับ อะกัญญ่อนก็ตั๋วออ่าง หันก่อ หลายหม้อ ได้แล้วนะครับ หันก่อ หลายอย่างหลายหม้อ หลายนะครับ หลาย หลายเพลงนะครับ เพลง เพลงก็ตั๋วพะ พอสำเภานะครับ ยืมตั๋วพอสำเภามาเป๋นตั๋วพะนี่นะครับ เพลงนะครับ ตั๋วงะ หลายเพลง หันก่อครับ ได้แล้วนะ อันนี้คือก๋านเขียนภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ก็อย่างว่านะครับ บางคนก็มีแนวความคิดตี้จะ เพราะว่ามันมีก๋านบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ บางคนเปิ้นก็จะเขียนแปลงกั๋นออกไปนะครับ บ่เหมือนกั๋นก็มีนะครับ ก็เฮาบ่ว่ากั๋นละ ทีนี้เฮามาเขียนภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ แบบตี้สามนี่คือก๋านตี้ฟังนะครับ หลักก๋านก็คือฟังภาษาล้านนาตังบนเนี่ยนะ ภาษาล้านนาตังบนเนี่ยเปิ้นว่าอย่างใดก็ฟังแล้วเอาภาษาไทยสะกดเขียนไปอย่างนั้นนะครับ ได้อย่างใดก็เขียนไปอย่างนั้นนะครับ จะเขียนได้กู้เสียงนะ ยกเว้นเสียงโทพิเศษตั๋วเดียวเต้านั้นนะครับ ตี้จะเขียนบ่ได้นะ คืออย่างมันแอคเซนต์บ่เหมือนกั๋นนะครับ มันจะแอคเซนต์ออกมาเหมือน อย่างหม้อเนี่ยนะครับ หม้อ หม้อนี่ ภาษาไทยเปิ้นอ่านเสียงโทปกตินะครับ หม้อนะครับ ทีนี้ออกเป๋นภาษาล้านนา หม้อ มันโทพิเศษมันขึ้นมาหน่อย มันบ่เต้ากั๋น เพราะฉะนั้นเฮาจะเอาวรรณยุกต์ไหนมาใส่นี่มันยากแล้วครับ เพราะภาษาไทยเปิ้นมีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดัดแปลงกั๋นใผมันนะครับ ทีนี้ เขียนไปเลยนะครับ หลาย หลาย หลายไทยนะครับ อันนี้หลายไทย บ่มีก๋านปรับเทียบอย่างสักอย่างนะครับ หลายนะครับ หลายอย่าง เอาหลายก็หลายแล้ว อย่าง อย่างไทยแล้ว อย่างไทย อันนี้อย่าง อย่าง อันนี้ก็อย่าง อันนี้ก็อย่าง ทางหลายอย่าง หลายอย่าง หลาย หลายอย่าง หลาย อันนี้ก็หลาย หม้อ ทีนี้แหละครับ มาเนี่ย ตั๋วเจ้าปัญหาแล้วครับ อันนี้แบบตี้สองเนี่ยนะครับ สีแดงๆ เนี่ยนะ เปิ้นอ่านว่าหม้อนะครับ อันลุ่มนี่แหละครับ อันลุ่มนี่เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องใจ๊กฎเกณฑ์ภาษาไทยอ่านนะครับ ก็คือหม้อนะครับ หลายอย่างหลายหม้อ หม้อนะครับ หม้อก็ หม้อมันเสียงโทปกตินะครับ มันบ่หม้อนะครับ ทีนี้เยียะใดล่ะครับ ก็เปิ้นมีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ ก็ตั๋วใผตั๋วมันนะครับ ใผจะเขียนตั๋วเอี้ยงตั๋วหนา ตั๋วขีดเส้นใต้ อะหยังก็สุดแล้วแต่นะครับ ก็ไปคิดค้นกั๋นมานะครับ เพราะว่ามันมีข้อสรุปเตื้อนะครับ ในส่วนตั๋วของผมนี่เอาจุดประดับไว้อี้นะครับ เพื่อหื้อระวังตั๋วไว้ว่า อ๋อ ไอ้เขียนปริวรรตแบบตี้สามตี้ผมเขียนนี่นะ เพราะว่าเถิงไอ้กำนี้มันมีจุดนี่ โอ้ ประกอบไม้โทอย่างอี้ จะต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ หลายอย่างหลายหม้อนะครับ หม้อนะครับ หม้อนะครับ หลายนะครับ หลาย อันนี้ก็หลายละ หลาย หลายเพลงนะครับ เพลง ได้ยินเสียงเพลง เพลงแล้วก็ อย่างอี้ได้ก่อ อี้มันเพลงนะครับ อย่างอี้มันเพลง บ่ลั่นลิ้นนะครับ บ่ลั่นลิ้นก็เอาตั๋วพอพานเขียนเนี่ยนะ ก็บ่ลั่นลิ้น เฮาก็บ่ต้องใส่หลายเพลง แหม ได้แล้วนะครับ ก็ได้ไปอยู่ 3 บาทแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับ วันพูกเฮาจะมาต่อบาทตี้ 4 นะครับ บาทจบแล้วนะครับ